สวัสดีค่ะ วันนี้จะพา เด็กโกเด้นมาหาบ้านนะคะ ลูกสุนัขพันธุ์โกเด้นแท้นะคะ มีทั้งหมด7ตัวนะคะ แต่จะมาถ่ายแค่3ตัวนะคะ น้องอ้วนๆนะคะ ฉีดวัคซีนเรียบร้อยพร้อม ย้ายบ้านนะคะ ตัวนี้ตัวผู้นะคะ สีฟางข้าวนะคะ ตัวนี้สีเข้มจะเป็นตัวเมียนะคะ กำลังซน สีฟางข้าว2ตัวนะคะ ตัวผู้ เด็กๆอยู่101นะคะ ส่งได้ทั่วประเทศนะคะ สนใจทักเฟซทักไลน์มาได้เลยค่ะ มีรถส่งให้ถึงหน้าบ้านนะคะ เด็กดื้อ